ศาสนสถานที่มีหน้าที่ ไม่ต่างจากวัด ในพุทธศาสนาส่วนสถาบันการศึกษาเป็นสถาบันที่ทำหน้าที่ในการอบรมบ่มเพาะคุณธรรมและจริยธรรมพร้อมทั้งขัดเกลาจิตใจและจิตวิญญาณของศรัทธาชนให้ดำเนินอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่ต่างไปจากศูนย์อบรมจริยธรรมที่มีอยู่ในความรับผิดชอบของวัดแต่ประการใดนะครับเรื่องนี้ครับ ซึ่ง หลายท่านก็คงจะทราบดีว่าตามความเป็นจริงแล้วนะครับ ตามความเป็นจริงแล้วที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันกลับ คนละมุมกันเลยนะครับกับ คำชี้แจงของท่านจุฬารัฐมนตรีหลักการที่ท่านชี้แจงนั้นตามหลักการที่ถูกต้องแต่ว่าในส่วนของความเป็นจริงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาก็ดีนะครับหรือว่า มัสยิดก็ดีเนี่ย ยังไม่เป็นที่กระจ่างนะครับเพราะบางพื้นที่เนี่ยไม่สามารถเข้าไปในมัสยิดได้นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามบางแห่งนี่นะครับซึ่ง เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ย คนร้ายเนี่ย บางพื้นที่นะครับก็ เป็นนักศึกษาอยู่ในสถาบันนั้นอย่างเช่นกรณีเมื่อวันที่ห้านะครับ ธันวาคมที่เกิดเหตุการณ์ที่ตำบลลำพญานะครับ ที่มีการสังหารหมู่สิบห้าศพนะครับปรากฏว่าจากการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบได้ในที่เกิดเหตุปรากฏว่าเป็นนักศึกษาอยู่ในโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ในส่วนของสถานศึกษานั้นมีบางแห่งบางพื้นที่นะครับที่มี กระบวนการ ที่มีผู้สนับสนุนกระบวนการแบ่งแยกดินแดนหรือ บี อาร์ เอ็น อยู่ในสถาบันศึกษาอย่างนั้นแต่คงจะไม่ทั้งหมดนะครับที่ผมพูดนี้ไม่ทั้งหมดคงจะมีบางแห่งบางพื้นที่ในมัสยิดก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นกรณีเหตุเกิดที่ จังหวัดปัตตานีนะครับที่มีที่มัสยิดว่าจ้างนะครับให้ผู้รับเหมา จัดทำ กันศาสตร์นะครับมาจากจังหวัดยะลาแล้วมาติดที่ ที่มัสยิดจังหวัดปัตตานีปรากฏว่าพอมาถึงนะครับก็ถูกฆ่าตาย แล้วคนร้ายนะครับซึ่งอยู่ในมัสยิดนั้น นะครับซึ่งมัสยิดรับ ปัดความรับผิดชอบไม่ได้นะครับที่คนร้ายแล้วมาฆ่าเอาเจ้าของรถนะครับและเอารถไปวางระเบิดที่เม็กซีที่ปัตตานีนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องทำให้กระจ่างนะครับที่พูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะ ปรักปรำมัสยิดหรือว่าปรักปรำสถานสถานศึกษาเพียงแต่บอกว่า เราจะทำอย่างไรให้คนไทยพุทธทั้งประเทศเนี่ยหรือพี่น้องมุสลิมทั้งประเทศเนี่ย ได้รับความกระจ่างในเรื่องนี้เพราะว่า ในเมื่อสามจังหวัดภาคใต้มีมัสยิดเป็นพันๆแห่งนะครับแต่เหตุการณ์ยังเกิดขึ้นมาตลอดนะครับอย่างเช่นเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาก็มีการไปถล่ม ชุด รักษาหมู่บ้านเนี่ยครับหรือชรบเนี่ยนะครับจนเจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งราย ฝ่ายคนร้ายก็เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งมีทั้งอสทหารพรานบาดเจ็บสิบเอ็ดรายเพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ในฐานะที่มัสยิดเนี่ยเป็นแหล่งที่ สร้างศรัทธาขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะ สร้างคุณธรรมตรงนั้นนะครับคุณธรรมจริยธรรมจำหลักศาสนานะครับอิสลามบวกกับมุสลิมเนี่ย เรียกว่าสันติภาพนะครับหมายถึงสันติภาพนะครับหมายถึงสันติสุขนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเนี่ยก็น่าจะมีความสันติสุขร่มเย็นนะครับอยู่กันอย่างสุขสบายแต่ในสามจังหวัดภาคใต้ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ เราทำอย่างไรต้องทำความกระจ่างตรงนี้ให้ได้และช่วยกันทำให้มัสยิดมันขาวสะอาดนะครับทำให้มัสยิดเนี่ยเป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องไทยพุทธและก็พี่น้องมุสลิมงดสร้างมัสยิดจนกว่าสถานการณ์ในสามจังหวัดภาคใต้จะ เงียบสงบนะครับจะเกิดสันติสุขขึ้นมาให้ได้นะทำให้มัสยิดโปร่งใสให้มัสยิดเป็นที่ เหมือนอย่างกับวัดนะครับเพราะที่วัดนี่ใครๆก็เข้าออกได้มัสยิดก็ต้องเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะคิดว่า ศาสนาใครศาสนามันมันเป็นเรื่องที่น่าจะไม่ถูกต้องเพราะเรื่องนี้ผมเคยทำมาก่อนนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ยกคณะของสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับไปที่สำนักงาน อิสลามประจำจังหวัดนะครับพอไปถึงเนี่ยก็ได้พบกับ ประธาน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดและพูดเรื่องนี้ครับว่าทำอย่างไร พุทธมุสลิมเราเนี่ยหันหน้าเข้าหากันจะได้ร่วมกันแก้ปัญหาท่านตอบว่าอย่างไร รู้ไหมครับ ท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดบอกว่า เรื่องของศาสนาเพราะฉะนั้นศาสนาใครศาสนาคนนั้นนะครับ มันก็ทำให้เกิดการแบ่งแยกแตกแยกไม่สามารถที่จะ รวมกันได้ไม่สามารถที่จะ เอ่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้ไม่สามารถที่จะร่วมกันอยู่ได้ตามที่เราตามเจตนารมณ์ที่เราคาดหวังว่า สังคมพุทธมุสลิมจะต้องเป็นพาหุวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอวิงวอนเถอะครับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมนะครับผมมั่นใจว่าพี่น้องมุสลิมที่ไม่ฝักใฝ่ที่ไม่เห็นด้วยกับขบวนการ บี อาร์ เอ็น ผมคิดว่ามีมากนะครับมากกว่าผู้ที่ฝักใฝ่ในขบวนการแบ่งแยกดินแดนนะครับผมว่า คนที่คิดแบ่งแยกดินแดนนั้นซึ่งเป็นฝ่ายการเมืองที่ต้องการความยิ่งใหญ่ต้องการที่จะ เห็นแสวงหาผลประโยชน์ในทางการเมืองผมว่ามีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในจำนวนพี่น้องมุสลิมทั้งหมดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับคนส่วนใหญ่ไม่เอาผมคิดว่าเพราะเขาต้องการรักสันติเพราะว่าประเทศไทยไม่มีที่ไหนแล้วล่ะครับ สำหรับที่จะให้พี่น้องมุสลิมอยู่อย่างสุขสบายเหมือนกับประเทศไทยขอฝากตรงนี้ไว้แล้วก็คิดว่า ความหวังตรงนี้ที่จะเห็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สงบสุขคงไม่นานนะครับแล้วก็ความหวังของพี่น้องคนไทยพุทธทั้งประเทศที่จะยินดีและก็ต้อนรับมัสยิดที่จะให้มาสร้างทุกพื้นที่ในแห่งประเทศไทยนี้ก็คงจะไม่ใช่เป็นความหวังที่ที่เลือนลาง ความหวังที่เป็นจริงนะถ้าหากว่าพี่น้องมุสลิมนะโดยเฉพาะแกนนำนะที่อยู่ในพื้นที่ผู้นำศาสนาก็ดีนะครับแกนนำทางการเมืองก็ดีถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันทำสิ่งนี้ให้เกิดให้ได้นะครับเพื่อสันติสุขจะเกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และความสงบสุขจะเกิดขึ้นในพื้นที่ในแผ่นดินนี้ในประเทศไทยแห่งนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ